วันนี้อยู่ในเกม crisisforce นะครับบนเครื่อง famicom
<laughs> ชื่อเกมแล้ววะ หาชื่อเกมไม่เจอ
เป็นแนว shooting ฮะ ของโคนามิ ไป
ผมสีอะไร ผมสีแดง ปิ้ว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 ปืนเอสธรรมดาครับ ยิงกระจายเหมือนคอนท่าเหรอ เฮ้ยนี่ไอ้ฟ้าฟ้านั่นมันคืออะไร อุ้ย
รวมร่างอีกแล้ว
อ๋อรวมร่างรวมร่างมีรวมร่างครับ
สรุปคือเก็บใช่ไหม
เก็บสีฟ้าไปเรื่อยจะรวมร่างได้นี่เอง นี่แหละ เอ้ยโห เป็นครั้งแรกที่เราเล่นเกมเราไม่ตายนะ
แต่บอมหมดเลยนะ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวพอเล่นเราไม่ตายแล้วเลยสนุก
ตายนี่ไงตาย <laughs>
<laughs>
หน่อยเราใช้ frame rate ให้เป็นประโยชน์ครับ frame rate กระตุกแต่ตัวเราไม่กระตุก นี่โดนได้ไหมเนี่ยโอ้ได้ ฮะโดนไม่ได้แก้วโดนไม่ได้โดนไม่ได้
เมื่อกี้ <laughs> โดนได้ว่าชิงเฮ้ย
<laughs> ช่วยด้วยเราอยู่ในรูเราอยู่ในรู อยู่ระหว่างแขนของมัน อ้าว
แค่นั้นแหละ